กรุงเทพยังหนักที่สุดอยู่เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
คุณแม่อุ้ม
ปัจจัยเสี่ยงเหมือนเดิมเลย
คุณแม่อุ้มอยากขึ้นมาหาคุณแม่
โรคประจำตัวโดยเฉพาะจับตาดูให้ดีนะฮะ
คุณแม่ก็อุ้มขึ้นเตียง
เราเห็นภาวะการก็คือโรคอ้วน
ดูลูกมันอยากขึ้นมาด้วย
โรคอ้วนเนี่ยสูงมากๆ
แต่รักของยาย
นั่นแปลว่าอะไรฮะหนึ่ง
เทีย
คนอ้วน ถ้าคนทั่วไปต้องระวังกัน
เทียนะครับ
100% คนอ้วนคุณกรุณาระวัง 1,000% ฮะเพราะถ้าติดขึ้นมาคุณมีความเสี่ยงสูงกว่า
ลิเติ้ล ลิเติ้ล ท่านั่ง
ข้อสอง
ขายาว
ถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมา คนอ้วน
มันตึ๊ะ
จำเป็นจะต้องเข้าสู่ระบบดูแลสุขภาพหรือโรงพยาบาลทันที
ขนมหวาน มันตึ๊ะ
เพราะมันมีความเสี่ยงที่
อยากขึ้นอยากขึ้น
มันจะเกิดอาการรุนแรง นอกเหนือจากนั้นก็โรคปอด
ไม่ขึ้นหรอก
ใช่ค่ะโรคปอดเรื้อรังแล้วก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ
แต่ไม่ต้องขึ้นหรอก
ผมต้องย้ำอย่างนี้นะครับขณะที่เมื่อวานนี้การแถลงของสบคเนี่ยน้องไบร์ท
อีกแล้ว
ค่ะ
อ้างอิงกับสมัยรังสรรค์ท่านบอกนะครับว่า
แต่ไม่ต้องขึ้นหรอก ไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้น
ป่วยที่มีอาการหนัก ตั้งแต่พฤษภาคม
ยายไม่ให้ขึ้นนะ
จะเห็นว่าตัวเลขมันไม่ลดลง
ไม่เอา
ท่านผู้ชมที่ติดตามเรื่องเล่าเช้านี้เราให้เห็นทุกวันอยู่แล้วว่าตัวเลขนะ ผู้มีอาการหนัก
มาดอนรักของยายดอนรักของยาย ดอนรักของยายดอนรักของยาย
ล่าสุดเมื่อวานนี้ 1,226 คนค่ะ
ป้าป้าลงป้า แม่ก็จะลงแล้วแม่หวานก็จะลงแล้ว
อาการหนักนะฮะ
ค่ะ
ในจำนวนนี้ใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ย
เชื่อมันขับรถอีกแล้ว
ท่านผู้ชมเห็นจำนวนการใช้เครื่องช่วยหายใจประจำตัวไหมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ
อย่าอ้วน
ที่เรานำเสนอเหตุ
อย่าอ้วน
ดูกันต่อไปอีก ตัวนี้ทำให้สบคเมื่อวานนี้แถลงนะครับว่า คนที่รู้ว่าตัวเองใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อหรือมีความเสี่ยง
เจีย
อย่ารอจนกระทั่งมีอาการ
พอทราบแล้วเนี่ยให้รีบไปโรงพยาบาลใกล้บ้านเลยค่ะไปรายงานประวัติความเสี่ยงจะได้รับการดูแลอย่างปลอดภัย
เชียหมูตอน ไป วันที่ลงไปแล้วไปแล้วพากันไปแล้ว
เป็นสเต็ป